สวัสดีครับผมก็รับเพลย์เกมครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ deck Forestcraft เวอร์ชันใหม่เนาะโดย deck นี้จะเอาไว้สู้กับพวก deck meta โดยเฉพาะครับ อย่างเช่น HavenCraft Portal Rune ดาบ แล้วก็ Apyss มังกรเออเนี่ยไอพวกนี้มันสู้ได้แน่นอนครับ บอกเลยว่า deck นี้คือแบบที่สุดของ Forestcraft ในตอนนี้แล้ว ผมนั่งวิจัยทั้งคืนเลย เพราะฉะนั้นก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยครับ โดย deck นี้จะประกอบไปด้วยอ่าเหมือนเดิมเลยครับเมกูแฟรี่ก็เนี่ยตามตามนี้เลย มีใบใหม่คือไอ Ambush from Above ไอการ์ดนี้เอาไว้เคลียร์บอร์ดตอนต้นเกม หรือมันก็เอาไว้เคลียร์วอร์ดของอีกฝ่ายครับ แล้วก็ใบนี้อ่าการมือแตกครับใบนี้สำคัญมาก สมมติว่าคุณมีอ่า God Wood สักสามใบบนมือ แต่ว่าคุณอยากเล่นแค่หนึ่งใบหรือสองใบนี่แหละ คุณก็จะสามารถนำ God Wood เนี่ยมาฟิวชั่นกับการ์ดใบนี้ได้ครับ เพื่อลดมือนั่นเอง แล้วก็ไททาเนียครับอ่าเอาไว้เติม fairy นะเอาไว้ต่อ combo บนมือ แล้วก็ใบต่อไปก็โอดินครับหนึ่งใบที่ผมใส่หนึ่งใบเพราะว่าผมมีแค่หนึ่งใบนะ ใครมีสองใบก็ใส่ก็ใส่ได้ครับเออเอาไว้ storm ตีหน้าเขาเนี่ยแหละ อีกใบที่สำคัญเลยก็คือนี่ Road Queen เอาไว้สู้กับ Heaven โดยเฉพาะครับ ถ้าแบบไหนเจอ Heaven Road Queen จะเป็นตัวที่ทำให้คุณมีโอกาสชนะนี่ครับ เพราะว่าถ้าเล่น Forestcraft แบบ pure ๆเนี่ย คุณไม่มีทางฝ่าบอร์ดเขาได้แน่นอนครับ เราเลยต้องมีตัวของ Road Queen เพื่อที่จะเสกการ์ดบนมือให้กลายเป็นระเบิดแล้วก็ไปยิงหน้าเขานั่นเองครับเออยิงข้ามบอร์ดนั่นแหละ ที่เหลือก็ไปดู gameplay กันได้เลยครับเออจะได้เห็นภาพกันนะว่ามันจะเอาไปสู้กันยังไง โอเคนะ ไปไปไปเฮ้ยไม่เจอแต่มังกรเว้ย เจอแต่ fake อะงั้นเก็บอย่างนี้แล้วกันน่าจะ ramp แหละเนาะ เออ คงไม่ใช่ fake Dragon หรอก
聖樹の杖よ。
ก็บูดไปเลย อืม ramp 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 โอเค
水遊びは得意なの。何して遊ぶの？何して遊ぶの？
เท่ากับเท่ากับ turn ห้าเขาจะลงไอ้นั่นมาไอ้โพไซดอนมาเคลียร์เราใช่ไหมเอายางเว้ยโอ้ ramp สองใบ ตายละ
お金が私を呼んでるの。
<laughs> ไหวไหมเนี่ย ถ้าเจอ ramp อ่ะผมว่าอีโวเลยน่าจะดีกว่านะ
なんか、えー、え
ไม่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 
ー、毎度あり。
อ่ะอย่างนี้แล้วกัน ดีครับคุณเปิดเจอ
浄化の力を。
นั่นไม่ขึ้นเลยว่ะไอตัวเขาสี่เราอะเซกเซกเฟรี่หลังเข้า turn อะ
面にかぶるは竜のこと。
<laughs> เพอเจอนะเพอเจอเพอเจอ
光栄であろ。
อืมแต่ Dragon แล้วมันฮิวแรงด้วยดิเดี๋ยวนี้ลำบากอยู่นะเนี่ย
命と羽のあふれる。
ที่จริงถ้าผสมอาเรียสักใบผมว่าเออก็ได้อยู่นะถ้างั้นเออเว้ยลองลองลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองแล้วกัน
覚えておれよ。
โว้ไปเลย
悪い子。
เธอหน้าเรา เอ่อ ได้สาม dam เอ้ยได้ได้สาม combo นะ สามบวกสี่เป็นเจ็ดเป็นสิบ สิบเอ็ดขาดอีกสาม dam ขาดอีกสอง combo เว้ย <laughs> เอาจริงถ้าโดนเนปจูนก็ก็แทบแย่ได้เนี่ย โอ้โหฮิวอีก ธรรมดาแหละ Very Control อยู่แต่เล่นยากใช่มันเล่นยากเว้ยถ้ามันไม่ได้เจอกับ Heaven โดยตรงอ่ะมันยากครับผมเลยแบบว่าเฮ้ยแม่งเอ้ยถ้าไม่เจอ Heaven โดยตรงคือกูจะเล่นยังไงวะ ก็ลองก็เลยลองคิดหาวิธีเลยเมื่อคืนถ้าเนปจูนมันฮิลสี่ใช่ไหมเท่ากับยี่สิบถ้าเราลงอย่างนี้อย่างนี้ ลงไปเป็น ห้า damage เท่ากับเหลือสิบห้าถ้างั้นไปทางที่ไม่เสี่ยงดีกว่า
何して遊ぶの？何して遊ぶの？何して遊ぶの？
ไปทางที่ไม่เสี่ยงดีกว่า
ほうちゃん伝説の始まりです。
โอเคลงโฮจัง เธอหน้าเราทำได้เออแมงสาบเราจะกลายเป็นห้าบวกหกสิบเอ็ดเป็นสิบสี่เป็นสิบห้าขาดอีกหนึ่ง damage แม่งแม่งขาดอีกหนึ่ง damage แล้ว <laughs> แต่เอาจริงก็ตีมันมันก็ตีได้เลยเฮ้ยไม่ไม่ขาดไม่ขาดถ้าถ้าเขาไม่เคลียร์ก็ไม่ขาดนี่หว่าเฮ้ยอย่างงี้ชนะแล้วเนี่ย
ええー、何え
โอเค จี จี
ー、一緒にあえー、えー、みんなを守る。
มีความสุขกว่ามังกรเยอะเลยว่ะ <laughs> มังกรเล่นแล้วอย่างซึมเลย เล่นมังกรแล้วอย่างซึมเลย อย่างน้อยผมก็น่าจะได้คลิปของวันนี้แล้วล่ะ <laughs> คลิป Forestcraft นี่แหละ เฮ้ยสวยอยู่นะเนี่ยเจอเจอ Heaven พอดีเลยเก็บดีไหมวะถ้าเก็บแล้วมันไม่ขึ้นจะทำไงเนี่ยทีนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดงผมยิ่งไม่ดีอยู่ด้วยอย่างนี้แล้วกัน ยังไงก็ต้องใส่ไว้
水遊びは得意なの。
โดฟินเจ็ดใบสนุกแน่ใช่อย่างอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเราต่อเราต่อเขาได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็สบายอยู่นะแต่ดูสภาพแล้วยังไงมันก็ต้องเจ็ดใบวะ <laughs>
まあ、
อย่างนี้ดีกว่า
こんなもん明治の杖よ。お客様です。
เออใช่เดี๋ยวนี้แฮปเดี๋ยวนี้ HavenWard เขาผสมไอ้พวกนกแล้วไปเพราะว่ามันจะได้มีตัวปิดเกมเออ เลยเริ่มน่ากลัวสักนิดหนึ่งอะ จากเมื่อก่อนที่มันเป็นเป็นเป็นแบบว่าก้อนเนื้อโง่ๆอะ
命と羽のあふれる地。
ねえ、何して遊ぶの？
ดูทรงแล้วมันคงฮิวใช่มันมันคงฮิวหนีแหละ
妖精は自由なものでしょ。
เพราะงั้นยังไงก็ต้องทำทำให้ได้เจ็ดใบอะ ซึ่งถ้าเราเล่นเล่นคู่กับไอ้ตัวเนี้ยมันถึงมันมันถึงแน่นอนเว้ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ย
水のサルファ、
ชิวๆเลย
眠いけど。
เราแค่เคลียร์บอร์ดเขาให้ได้
流れ去れ。
私が
ต้องผสมสองใบ ใช่ไหมเอ้ยผสมแค่ใบเดียวพออ่าโอเค
寝ようっと。
combo เราไม่ถึง อันนี้แล้วกัน ถ้าท่านี้เอาไว้เสกไอ้ตัวตูดตูดใหญ่แล้วกันนะ <laughs> เก็บไว้เสกตัวตูดใหญ่
きらめく槍、闇をもうが
ちょっと強くするね。
เพราะว่าอาเรียอาจจะไม่ไหวว่ะตานี้
いい加減にしなさいよ。
อืม ไม่ไหวจริง
ちゃんとやります。
ไม่น่าไม่น่าไหวจริง ยังไงเขาก็ฮิวทุก turn อยู่แล้วเด้อ
ねえ、何して遊ぶの？何して遊ぶの？ええー、いったた、
問題ないわ。
もっと成長したいな。もっと成長したいな。
まあ、
浄化の力を。
こんなもんね。
คือหน้าต้อง set up แล้วเราจะมี
無窮の空へと飛び立たん。
เราจะมี fairy cost หนึ่งอ่าฮะ หนึ่งตัวสองตัวนะ มีสามมีสี่มีห้าแล้วตอนนี้ ผสมพวกที่ไม่ใช้ออกไปเลย แล้วจั่ว อืมคอร์ดวูด
聖樹の杖よ。
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าเข้า turn หกอันนี้เป็นเจ็ดโอเค พอดีพอดีพอดี
私もせったれ
เราเน้นเคลียร์ดีกว่าเพราะเราตีหน้าเขายังไงมันก็ <laughs> มันก็ไม่ไหวอยู่ดี <laughs> ยังไงยังไงมันยังไงมันก็ต้องเน้นเคลียร์มากกว่า
みんなを守る。ねえ、何して遊ぶの？
อืม โอเค ชิวๆละ
神に存在証明。
ไม่ใส่ครับอย่าไปหาใส่ครับเปลืองเปลืองที่สุดๆเลย เพราะว่าเราอ่ะต้องเอาต้องเอาที่ว่างของเราไปใส่ไอตัวไททาเนียเว้ยถ้าไปใส่ลูกวอลโล่นี่คือไม่ไหวแน่นอนฮะ <laughs> ไม่มีที่แล้วครับ
真紅が咲く。誰をもいざなう。
โอเคน่าจะ จี จี แล้ว
咲き香しみて。
ดูระเบิดดิเต็มมือเลยอะ <laughs> ถ้าเจอ Heaven ยังไงมันก็ต้องเล่นรถควีนอะ ถ้าไม่เล่นก็คือบาป คุณแพ้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อะบอกก่อนเลย คุณไม่มีทางตีหน้ามันได้เว้ย แม่งมีแต่วอร์ดอะ
天の相手
เอาเลยลงวอร์ดลงวอร์ดมาเลยกูยิงห้ามืออยู่แล้ว
潰しちゃおうね。天の導き、とこしえ絶えず。
อืม นะ
綺麗ね。
นั่งวิจัยทั้งคืนนะบอกเลยโห แทบไม่ได้นอน เอ้ยจีจี แปดใบอะน้อง <laughs> มันจะไปไหวได้ไง อ่ะยิงเล่นทีนึง <laughs> ไป
今回は負けか。
เย้ได้คลิปแล้ว ไล่สองแจก fairy สองตัวไม่เก่งใช่ไหมครับเขาไม่ใส่กันแล้วครับเขาเขาไปใส่ตัวนี่แทนคอสี่เพราะว่าแค่ไอตัวคอสี่ลงมันก็เกินความจำเป็นแล้วครับที่จะต้องใส่ fairy อ่ะ มันพอมันพออยู่แล้วอ่ะ คำนวณ play point พลาดเมื่อกี้
皆さんに宿題です。よくできました。
ถ้างั้นเล่นกับไอ้นั่นเหมือนเดิมดีกว่าไลโนไลโนเซลอสนะถ้า match up เจอเจอพวกเจอพวกอย่างเงี้ย
聖樹の杖よ。皆さんに宿題です。
命と羽のあふれる。
ต้องอีโวอ่ะ
ねえ、何して遊ぶの？
อืม
妖精は自由なものでしょ。
また遊ぼう。
โอเค
クレア、行こう。
うん、どこまでも。わ、私が。命と羽のあふれる地。
ねえ、何して遊ぶの？
目をそらすなよ。
อืมฮึ
妖精は。
โอเค
水遊びは得意なの。
แรมขึ้นหนึ่ง turn เจ็ดมีสอง combo มีสาม combo
もうダメです。
ได้สี่ได้ห้าได้สิบสองดังนั้นต้องหาอีกสาม combo อ่ะฮะ อีกสี่ อีกสี่อีกสี่ combo เพื่อปิดเกมอืม
知恵の火種。
ハゼロ。
ถ้าเรามีเจ็ด play point turn เจ็ด turn เจ็ด
私が。
ทำได้สิบสี่
もっと楽しむの。ねえ、何して遊ぶの？何して遊ぶの？何して遊ぶの？
浄化の力を。
อืม
極みの果て、雑魚は失せろよ。受けてみな。てめえの面を吹き飛ばす。
โอเค เธอหน้าลงไดโนเซรอสเลย
何して遊ぶ？
世界はかくも美しい。今なら生きせい。たゆたう。
聖樹の杖よ。みんなを守る浄化の力を。
เจ็ดบวกแปดสิบห้า
禁断の力よ。
สิบห้าบวกหนึ่งสิบหก เจ็ดแปดเออสิบห้าสิบหก damage มันจะเป็นสิบหก damage อืม
何して遊ぶの？何して遊ぶの？えー、もっと成長したいな。
โอเค <laughs> ถ้าไม่มีล่ะ ก็ลำบากครับ บอกบอกเลยว่าคุณทะลวงวอร์ดเขาไม่ได้แน่นอน รับประกันเลยเนี่ย มันหา มันหาวิธีฝ่าวอร์ดเขาไม่ได้ครับ มันต้องมีครับ
みんなを守る。
โอเค
しけてやがる。
แมงสาบแม่งโดนใบก้อนฉีดจริง เล่นยากมากเลย เออ ใส่ปู่หัวโล้นแม่งเลยละกัน <laughs> แล้วปู่ไม่ขึ้น เอ้ย ขึ้นแล้วเว้ย มา เธอหน้ากด play point เล่นปู่เลย
残念だけど止まらない。
เอ๊ะ เรายังไม่ตายใช่ไหม ปู่เรายังไม่แตก เฮ้ย โดน โดน ปู่ยามะเรานี่ <laughs>
まだ許さない。
อ่า แตก
私の意味だ。
มีอีกใบไหม มีอีกใบ โอเค เล่นโคตรยาก โห แต่พออบิสใส่ซิ่งนะ เห็นป่ะเมื่อกี้ สตอมตีหน้าแหลกเลยอะ มันแบบว่าแว้นจัดเลยอะโห หยุดไม่อยู่
何して遊ぶの？何して遊ぶの？
食われたかな。
อีโวไปเลย โดนแค่นั่นแหละกระสุนพระราชทานยิง แต่ถ้าเขาใช้กระสุนเท่ากับว่า fairy เรา เราก็จะไม่โดนเคลียร์ใช่ไหม ถ้างั้นน่ะ โอเค เล่นตัวคอร์สห้าแหละ หัวชมพู ใช่ไหม ไม่ใช่
一緒に行こう。
มั่วไปหมด
射撃軌道演算。
เคลียร์ได้
面をかぶるは森の番人。目をそらすなよ。
ปู่จัดให้ เออ ใส่ ใส่ปุ๊บ ขึ้นสองใบเลย แหม ปู่นี่มันของจริงจริงๆ ปู่นี่มันของจริงว่ะ อืม เอาจริงนะ ถ้าปู่มันขึ้นอย่างเงี้ย คือเล่นง่ายเลย แล้วคือมือ มือเราแม่งอย่างดีอ่ะ ทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะ turn ฟรีแล้วเนาะ set up
聖樹の杖よ。
นี่ของดีเห็นไหม มือไม่เต็มละ ฟิวชั่น
浄化の力を。
เขาเบิร์สตาร์เหรอ <laughs> ฟิวชั่นแม่งเลย
私は変わる。より強く。
ยังจบไม่ได้อะ เอ้ย ได้ดิ ได้สิบสอง damage พอดี เออ พอดีเลย
防御を推奨する。
เอาตะเภาอันนี้ เอาไว้ส่งกันดั้ม
まだ背中は遠いけど。
เอาไว้ดีด เอาไว้ดีดกันดั้ม ใช่ ปู่แม่งชอบ ชอบขึ้นหลัง turn เจ็ดเว้ย เท่าที่ผมเล่นนะนะ <laughs> แต่ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยคือสบายใจละ คือยังไงต้นเกมก็สบายละ
ねえ、何して、えー、えー、みんなを守る。
世界は過去も美しい。
มูยี่คิงจ่อแฮปเว่นไม่เข้าเลย ใส่ไอ้รถควีนซะนะ เชื่อผม ใส่รถควีนติดไว้ ติดไว้สักใบก็ได้ครับ เผื่อเจอแฮปเว่น เจออบิส การ์ดต้นเกมที่เอาไว้เคลียร์สำคัญสุด อืม ไม่เบ้ขึ้น นอกจากบิสใส่ซิ่งแหละ ถ้าใส่ซิ่งจริงผมก็อาจจะไม่รอด เพราะไม่ ไม่ ไม่มีการ์ดฮิลเลย อืม
どうか使ってください。
อ่าใส่ซิ่งยิงด้วย เพราะมีการ์ดใบนี้ไงก็เลยรู้
もっと成長したいな。私なんか。
มีตัวอะไรคอสี่เออก็ต้องตัวนี้ป่ะ <laughs> แล้วก็ข่าวอ่ะฮะ เตรียมอีโวเทอร์หน้าอืม ดีนะเรามีเกรดเคลียร์ได้
かぶるは森の番人。
ถ้ารอดสักตัวคือลำบากผมละ
移し取ろう。
โดนมันซิ่งแน่นอน
方針。
ตัวแม่งโคตรเก่งเลยไอตัวเนี้ยไอตัว silver ของเขาอะ
神を剥ぐ。
เนี่ยไอเนี่ย
悪魔を潰せ。
โคตรเก่งเลย
やられたぜ。
เหมือนแบบว่า อีโว อีโวธรรมดาแล้วแม่งบวกสองอะเออแบบ
ない。
สุดจัดจริง สามสี่ พอดี ก็ต้องเพย์นี้ เพย์เล่นเมย์
遊ぶの？何して遊ぶの？もっと成長したいな。
次の狩り。
กอดบูดไม่ขึ้นแมงสาบไม่ขึ้นครับ <laughs> ลำบากอยู่นะอย่างนี้
無窮の空へと飛び立たん。
หรือเราควรจะเอาอมตะออก แต่ว่ามันก็ดีในในในหลายๆแมตช์อัพอะ เอาออกไปแล้วก็จะไม่มีตัววอร์ดเอาไว้กัน อืม แต่ก็อยากจะใส่อาเรียแทนนะ เอาจริง
聖樹の杖よ。ねえ、ええ
きらめく炎を振るおう。
まだ果てじゃない。
目をそらすなよ。力の限りせい。
อือฮึ
浄化の力を。
เทิร์นแปด ถ้าสมมุติแมงสาบขึ้นในเทิร์นแปด
無窮の空へと飛び立たん。
สอง สาม สี่ ห้า หก ได้สิบสี่แดม เขายิวแล้วเลือดเต็ม
忘れられない夜にしちゃう？忘れられない夜にしちゃう？
宿命さえも切り伏せる。
痛いわけか。
みんな逃げて。
มืออะไรครับเนี่ย เล่นไม่ได้เลย
きらめく炎を振るおう。世界は過去も美しい。今大決戦。
ต้องจั่วหาของแล้วอะ ไม่ได้แล้ว
果てじゃない。
水遊びは得意なの。
โอเคต้องต่อเลือกกันแล้วไม่งั้นไม่ไม่งั้นจบไม่ได้แน่นอน ไม่งั้นจบไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
浄化の力を。
ที่ทำ full Dragon ยังครับ full แล้วครับ เมื่อวานแม่งขาดฟรีเลนเอาเปิดได้เฉยเลยวันนี้ <laughs> ถ้าอีโว
この夜を分け合って
นายตายแน่นอน
きら
ฉันรับประกันเลย เฉยนึกว่าจะอีโลอีโวหมา อีโวค้างคาวซะแล้ว แย่ละสิบเจ็ด damage หาจากไหน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกสิบเอ็ดสิบสี่สิบห้าสิบหก ไม่พอ ไม่พอ หนึ่งสอง สาม สี่ ได้ห้าได้หกได้สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเอ็ดอ้าวพอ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 อันนี้พอ พอละพอละ
もっと成長したいな。
พอดี พอดีเด้เลยว่ะ <laughs> คิดเลขสมองเตา
みんなを守る。
ไอ้ยื เก่งไหมครับแพทนี้เก่งครับครับแพทกับ กับไอ้นั่นน่ะเก่ง ไอ้ artifact เก่งเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแม่งเอ้ยได้ของได้ได้ของอัพแบบว่าของซับแบบว่า เก่งอะ
勝者の景色か。
เอามาท้าเหรอเอ้ยได้นะอันนี้ ได้นะถ้ามีการ์ดเสก fairy <laughs> พูดไม่หมด
水遊びは得意なの。
อ่าสาย ramp โอเค เราเจอสาย ramp ครับ
水遊びは
เราเจอสาย ramp ครับทุกคน
お金が
ไอ้สวยเลยแต่แรงว่า turn ต่อไปเขาจะไม่มีการ์ดเคลียร์เรา
もっと
อ่ะเพราะเท่าที่ผมนึกนะ ข้อสี่มันมีมันมีการ์ดอะไรเคลียร์วะมันก็ไม่มีวะ เคลียร์เราไม่ได้
毎度あり。
เฮ้ย บอกมีอีกใบอะ
灼熱も
โอเค
受け付く絶対領土。
โอเค เสียวเลยเสียวเลยเมื่อกี้เสียวเลย อามาทัสอีโวนี่ลูเจอลุงตีแปด damage ไอ้น้อง
これが
ใครเราจะไปทนไหว
ねえ、何して遊ぶ？えー、
นานๆทีทำได้นะไอ้นี้ <laughs> ไม่ใช่ทุกตา
毎度あり。
อ่าฮะ ขอบคุณครับ <laughs> สวยเลย
剣をかぶるは森の番人。
ねえ、何して遊ぶの？
จัดเลย เขาเคลียร์ไม่ได้ว่ะเออก็ส่งก็ก็ส่งก็เป็นมังกรดิ ปกติแล้วมังกรใส่เนี่ยมังกรramp อะนะ นี่เหี้ยเดอะแบกเอ้ยได้คลิปแล้ว คลิปลุงแม่งโคตรไวเลย